สาวเหนือเป็นสาวเจียงไฮ้ค่ะ จริง ๆ มันคงมีแบบอาหารเหนือที่รสชาติอร่อยกว่าแหละ แต่ว่าเราชอบแบบนี้แล้วเราก็คิดว่ารสนี้ที่เราทำอ่ะมันแบบคนน่าจะเข้าใจง่าย เป็นในแบบของเราแบบที่เราชอบกินแบบที่แม่เราทำให้กินตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเส้นข้าวซอยเราก็สั่งโรงงานจากเชียงใหม่พริกแกงมาจากเชียงราย บางที่ก็มาจากน่านจากแพร่ถ้าน้ำเงี้ยวเนื้อเนี่ยจะเป็นน้ำเงี้ยวสไตล์เชียงรายอ่ะเข้มข้นพริกแกงรสจัดมีน้ำหน้าก็คือน้ำมันพริกค่ะ แล้วก็ข้าวซอยข้าวซอยก็คือแต่ละที่รสชาติไม่ได้เหมือนกัน อย่างของออนเองก็คือออนชอบแบบเข้มข้น ก็จะเป็นแบบให้ feel กินเหมือนราเมง เป็นกะเพราล้านนา ก็ใช้เครื่องเทศจากบ้านเราเองเนี่ยแหละ เอ๊ะ มันคืออะไรวะ อะไรอย่างงี้ แต่มันก็ยังมีความเป็นกะเพราอยู่อ่องปู รับรองว่าไม่เหมือนใครแน่นอน เพราะว่าของเราไม่ผสมไข่ไก่ เข้มข้นมาก ๆ แล้วกลิ่นปูก็คือเป็นกลิ่นแบบหอมอะ่ะ แล้วก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ คือแบบอร่อยฮังฮังเล จริง ๆ ก็เป็นสูตรที่เราเอามาจากที่บ้าน เยอะจริงๆแต่ก่อนมีน้ำปูด้วยนะ น้ำพริกน้ำปูและไก่ทอดมะแขวน อันนี้ก็เอาใจคนชอบกินของทอดเนาะ มีน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อง เป็นเนื้อพริกเลย หอมหนักหอมหนักกระเทียมข้าวซอยคั่วแห้งคงคอนเซปต์ก็คือเข้มข้นเหมือนเดิม ซอยละเลี้ยวนะคะ เปิด สิบ โมงถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ก็ปิดทุกวันจันทร์ข้าวซอยละเลี้ยวเลย ถ้าเกิดต้องเลี้ยวนะ ไม่งั้นก็คือจะเลยไปเลย